สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบสองนาที คลิปที่แล้วนะฮะที่ทำไปเกี่ยวกับโปรเม เอรียา จุฑานุกาลนะครับ หรือว่าโปรเม ซึ่งตอนนี้ ได้ขึ้นเป็นโปรกอล์ฟ หญิงมืออาชีพอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับ ในวันที่สี่ มิถุนายนนั้น ได้มีข่าวว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ทางฝรั่งที่ทำเว็บคำนวณอันดับก็ได้ออกมาขอโทษว่า ยังไม่ถึงอันดับหนึ่งอีกขาดอีก ศูนย์จุดหนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วมาถึงเมื่อวานนี้คือวันที่ สิบสอง นะครับ ข่าวก็ได้ออกแล้วว่า โปรเมได้ชนะเลิศในรายการล่าสุดนะครับ ที่จริงไม่ต้องชนะเลิศก็ได้ขึ้น เป็นมือวางอันดับหนึ่งแล้ว แต่ได้ชนะเลิศในรายการล่าสุดนั้นด้วย แล้วก็ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปเพื่ออธิบาย หรือวิเคราะห์นะครับ ถึง สิ่งที่เกิดขึ้น พอดีคลิปแรกที่ทำไปก็มีข้อผิดพลาด เกี่ยวกับหน้าจอนะครับ จะเห็นว่าเมาส์ที่ชี้กับตำแหน่งหน้าจอไม่ตรงกัน พอดีตั้งค่าความละเอียดของหน้าจอกับการ เก็บภาพหน้าจอ แตกต่างกันไป ก็เลยเพี้ยนนะฮะ หน้าจอเพี้ยนไปหน่อย วันนี้ก็จะมาขอแก้ตัว เมื่อวานวันที่ สิบสอง ขออภัยครับ ตอนเป็นวันเลขนะฮะ วันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ จากคลิปแรกนะครับ ถ้าใครดูก็จะเห็นว่าเราก็จะโฟกัสอยู่ที่พฤหัสจรปัจจุบัน ซึ่ง มา กลุ่มในในมุมมองของจาน เก้าสิบ องศานะครับ เราเรียกง่ายๆแล้วกันว่ากลุ่มกับ พฤหัสโค้งนะครับ แล้วก็เล็งมาที่ คิวปิโด กำเนิดนะฮะ ในขณะเดียวกันก็ฉากกับพฤหัสกำเนิดนะฮะพฤหัสก็คือความ โชคดีโชคลาภการประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะครับ พฤหัสจรมาถึงพฤหัสกำเนิด เมื่อวันที่สี่ที่ดูกันเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีราหูตัวหนึ่งนะครับ พฤหัสจรปัจจุบันราหูจรปัจจุบันเป็นเป็นลำเดียวกันก็คือเล็งกันอยู่แล้วก็มาฉากกับ พฤหัสกำเนิดแต่วันที่ได้แชมป์คือวันที่สิบสองนะครับ ราหูได้เคลื่อนออกไปแล้วนะครับแต่ยังได้แครี่พลัง ก็คือยังส่ง พลังค้างอยู่ในจุดเดิมเพราะว่ายังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเสริมหรือเปลี่ยนทิศทางของพลัง ข้อบ่งชี้จากจุดเจ้าชะตาราหู พอมาถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนเราจะเห็นว่ามีอาทิตย์นะครับ ซึ่งโคจรมาแบบนี้แล้วก็มาเข้าเท่ากับอาทิตย์กลุ่มพฤหัสกำเนิด แล้วก็ฉากกับพฤหัสจร นอกจากนั้นยังมีศุกร์นะครับฉาก อีกด้านหนึ่งหรือมองว่าศุกร์เล็งมาที่ พฤหัสกำเนิดนะ ที่ใช้ศัพท์กลุ่มเล็งฉากนี่ถือว่าผมพูดอยู่ในภายใต้ จานคำนวณ เก้าสิบ องศานะครับมุมจริงๆมันก็จะต้อง เล็กกว่านี้นะครับ นั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูวันที่สี่นะครับ อาทิตย์ยังอยู่นี่นะครับ เราจะเห็นว่ามีดาวจรพฤหัสกับราหูที่ทำมุมสำคัญอยู่ กับพฤหัสกำเนิดโชคลาภนี้นะครับ ขยับมาวันที่ห้า อาทิตย์มานี่ละนะครับ วันที่หก อาทิตย์มาอีกหน่อยหนึ่งศุกร์ก็มาตรงนี้นะครับวันที่เจ็ด อาทิตย์เคลื่อนมา ศุกร์ก็เข้ามาด้วยนะครับวันที่แปด ศุกร์มาอีกหน่อยหนึ่งอาทิตย์มาอีกหน่อยหนึ่ง เก้านะครับอาทิตย์จะเข้าแกนที่เราให้ความสนใจอยู่ พร้อมๆกับศุกร์นะครับศุกร์มาละอาทิตย์เข้ามานะครับ ในวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนี่ถึงแล้วนะ อยู่ในระยะวังกะก็คือประมาณหนึ่งองศาที่เราตั้งไว้ นะครับแล้วก็วันที่สิบสองก็ค่อนข้างจะสนิทมากๆนะครับ ก็แสดงถึงว่าเป็นวันที่ เปี่ยมไปด้วยความสุขความสำเร็จของเจ้าชะตา ก็ขอจบคลิป บาในการวิเคราะห์ดวงชะตาของโปรเอริยาโปรเมไว้ ในแบบกระชับเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมและหวังว่าจะ ติดตามรับชมคลิปในอันดับถัดไปและ Subscribe ติดตามใน YouTube Channel ของ Uranian University ด้วยนะครับ สวัสดีครับ